ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
មានកើតឲ្យប៉នេះ
นะ
នេះគេខដេនេះ
เก่าหอยกระบัว
โอ้กลัด มินดะเวทยม
ជំនាញជាងទៅជំនាញ
ยังนะ ยังทำงาน
ไปมาคนละ
หืม อ่ะได้
ได้ไหม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
โอ้ ที่เด็กนอเองเอง
อ่าสำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวมาแล้วนะครับ ข้าวตากแล้วเมื่อวานจะแห้งแล้วเมื่อคืนพระพิรุณมาสนวม <laughs> มาสองละลอก มาช่วงช่วงบ่ายแล้วก็มาช่วงกลางคืนอีก โอ้ยตกตกเหมือนหน้าฝน <laughs> ตกเหมือนหน้าฝนแบบเต็มๆทำให้ข้าวแม่โพสพเนี่ย
ใส่จุงครั้ง ไปโชว์
เปียกแห้งโชกเลยพี่น้องเนี่ยโอ้ย
กระโดด
ว่าจะตากวันนี้
โดดทอง
อีกวัน วันนี้พรุ่งนี้ แห้งกลับกลายเป็นเหมือนนับหนึ่งใหม่ <laughs> นับหนึ่งใหม่อีกแล้วพี่น้องพายุเข้าเพราะว่าเมื่อวานเห็นข่าวรัฐสำนักเมื่อวานที่ในหลวงไปทอดกฐินเนี่ย ฝนก็ตกเต็มถนนเลยนะฮะถึงว่า พายุมากรุงเทพโดนภาคอีสานก็โดน โดนเต็มๆนะครับ <laughs> ชีวิตข้าวชีวิตชาวนาก็งี้แหละเวลาได้ข้าวมา กว่าจะได้ได้มาตากให้แห้งก็เจอมรสุม วันนี้จะมีมาอีกหรือเปล่านะพี่น้องดูท้องฟ้าโล่งโล่งโปร่งโปร่งเหมือนแบบนี้แหละเมื่อวาน บทจะมาโอมาแบบ <laughs> เทจัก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 นะครับ เหลืออีกสามแปลงยังไม่เก็บเกี่ยวนะพี่น้องก็กลัวจะจมอยู่ที่นานะครับ ก็ นะ เป็นไปตามอย่างนั้นนะครับต้องต่อสู้กัน เกษตรกรก็ประมาณนี้แหละนะต้องต่อสู้ มีอุปสรรคยังไงก็ฝ่าฟันกันไป ทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปตามอัตภาพนะครับสำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ